สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้จะพาทุกท่านมา ดูอัปเดตนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ สูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับเป็นปุ๋ยหมักที่ ทำ ปุ๋ยหมักบน วงตาข่ายพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับ ทำเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ทำปุ๋ยหมัก มีอายุ2 เดือนนะครับ สามารถเป็นปุ๋ยหมัก นำมา ใส่ผัก ใส่ต้นไม้ได้นะครับ เป็นสูตรของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ รดน้ำทุกวันนะครับวันละครั้งครับ นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูสิ่งที่ ไม่ควรนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับสิ่งที่ไม่ควรนำมาทำปุ๋ยหมัก นะครับ หนึ่งนะครับสำหรับสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับไม่ทราบว่าสูตรอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งก็คือเศษไม้แบบนี้นะครับ เศษกิ่งไม้แบบนี้นะครับ ไม่ควร นำมาหมักนะครับเพราะว่า มันใช้เวลานานนะครับกว่าจะย่อยสลายนะครับไม่ควรก็คือว่าหมักได้นะครับแต่ว่า มันจะนานนะครับกว่าจะย่อยสลาย สองนะครับก็คือขี้เลื่อยนะครับทุกคน ขี้เลื่อยเนี่ยนะครับ ไม่ควรนำมาหมักนะครับเพราะว่ามันไม่ย่อยสลายง่ายๆเลยนะครับ อย่างขี้เลื่อยที่เห็นตรงนี้นะครับ คือ ผ่านไป 6-7 เดือนแล้วนะครับ เนี่ย ผ่านการกองทับถมของใบไม้นะครับ มานานถึง 6-7 เดือนด้วยกันนะครับ แต่ก็ยัง คงรูปทรงแบบเดิมอยู่นะครับนะ ไม่ย่อยเลยนะครับเนี่ย คงรูปทรงเดิมเลยครับไม่ย่อยสลายเลยนะครับขี้เลื่อยนะครับ ไม่ควรนำมาหมักนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ใต้กองเลยนะครับ ปกติที่จะเป็นกองสูงเลยนะกองสูงเลย เป็นกองเศษไม้นะอันนี้ไม่ได้หมักแบบ ไม่ได้หมักนะแต่ว่าเป็นหมักธรรมชาตินะครับโดยใบไม้ทับถมนะครับไม่ได้ใส่มูลสัตว์นะครับ 6-7 เดือนก็ยังอยู่รูปแบบเดิมนะครับ นี่คือ ชนิดที่2ที่ไม่ควรนำมาหมักนะครับ ส่วน ชนิดอื่นนะครับ ก็พวกอะไรนะเปลือกแข็งๆเนี่ยนะครับ พวกเปลือกไม้แข็งๆไอ้ลูกตาลอะไรเงี้ยเนาะ คือมันแข็งนะครับมันใช้ระยะเวลานานนะครับนะ เท่าที่จำได้ก็มีแค่นี้นะครับนะไม่ควรนำมาหมักนะครับมันย่อยสลายยากมากนะครับนะ หลังจากนั้นอย่าลืมนะครับรดน้ำวันละครั้งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ลดนะครับ 2-3 วันลดทีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะแห้งนะครับ เพราะว่าปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้เนี่ยก็คือ1อากาศนะครับอากาศที่ไหลเข้าไปในกองนะครับเพราะว่ากองนี้ไม่ได้ยัดแน่นนะครับ เราไม่ได้ แบบบีบเอามือบีบลงอย่างนี้นะครับ ไม่ได้กดทับอย่างนี้นะ คือให้มันไหลลงตามธรรมชาตินะครับ เวลาเติมไปแล้ว มันจะทรุดลงแบบนี้เนาะมันจะทรุดลงมานะครับ นะเมื่อมันย่อยสลายแล้วมันก็จะทรุดลงมาเราก็เติมปุ๋ยเติมใบไม้แล้วก็ ขี้วัวเป็นชั้นข้างบนสละทำแบบนี้ไปนะครับ เติมไปเรื่อยนะครับ จนเต็มนะครับเนาะ จากนั้นก็อย่าลืมนะครับนี่มันจะแห้งแบบนี้นะครับ ถ้าเราขาดการรดน้ำไปนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ